สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็วันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถที่เป็นสไตล์แบบ เอส ยู วี ใช้งานคล่องตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ตามนะคะ ในเรื่องของอัตราการเร่งสมรรถนะการขับขี่เนี่ยต้องเรียกว่าคันนี้นะคะ ไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ จะเป็นรถอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปสุด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นั่นเอง คันนี้มาในปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ แต่ว่ารถเนี่ยสภาพกริบมาก รถใช้น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถพร้อมกันว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่นท็อปนั่นเอง หรือเรียกที่ว่าเป็นรุ่น S นั่นเองนะคะ คันนี้มาในเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ รถใช้น้อยมากนะคะ เป็นรถบ้านมีประวัติเช็คศูนย์นะคะ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยกระจังแล้วก็หน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เองนะคะมาพร้อมด้วยทะเบียนสวยด้วยนะคะนี่เลยด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้มาให้แล้วนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็คือทำให้ในเรื่องของการขับขี่ของเราเนี่ย จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเองนะคะ ก็จะมาทั้งครบทุกอย่างแล้วนะ ตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์อะไรคือมาให้ครบหมดแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้าน หากคุณลูกค้าที่ต้องการซื้อสดกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวยางเนี่ยก็จะได้เป็นยางใหม่ด้วยนะคะ แล้วก่อนที่ลูกค้าเขาจะนำรถคันนี้มาให้เนี่ย เขามีการเปลี่ยนโช้คไปอีกหลายหมื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้รถคันนี้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ออปชั่นรุ่นท็อปเนี่ย ออปชั่นเขาก็จะมาครบหมดแล้วนะคะ กุญแจเนี่ยก็จะมีครบสองชุดนะคะ กุญแจอยู่ในระยะสามารถกดเปิดประตูรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ย เขาจะมาเป็นด้วยเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับตัวด้ายแดงนะคะ เบาะหนังสีดำตัดกับตัวด้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้รถเนี่ยดูมีความสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเบาะเองนะคะ มาเป็นเบาะไฟฟ้าหนึ่งด้านนะคะ ก็คือจะปรับได้รอบทิศทางนะคะ รถคันนี้นะคะ หญิงลืมแจ้งว่ารถคันนี้เนี่ยเติมลมยางเป็นระบบไนโตรไว้นะคะ ตัวเบาะเป็นหนังอย่างดีนะคะ เป็นหนังระบายอากาศได้นะคะ เรื่องของความปลอดภัยก็คือมาให้ครบหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็คือมาให้ครบหมดเลยเนาะ เดี๋ยวหญิงจะมาสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะ อ่าอันนี้เราสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์กันแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยมากนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยเนาะ ซื้อสดไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ แล้วเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อันนี้นี่ต้องเรียกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอีกอย่างเนี่ยก็คืออย่างตัวเบาะด้านหลังเองเนี่ยก็สามารถปรับเป็นระนาบแบบ ระนาบเดียวกันได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวกล้องถอยหลังเนี่ยก็คือมาให้ครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยสภาพเบาะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะตัวหลังโครงหลังคาอะไรเนี่ยคืออยู่ในสภาพดีหมดนะคะ อยู่ในสภาพดีหมดเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็คันนี้เองเนี่ยก็มีสมุดคู่มือการรับประกันนะคะ สมุดคู่มือการใช้รถใดๆเนี่ยก็คือมาให้ครบหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครไปใช้งานต่อเนี่ยก็คือสามารถไปดูแลรักษาต่อได้เลยนะคะ อ่า รถคันนี้ต้องเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหลังด้านหลังกันนะคะว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยจะกว้างขนาดไหนนะ แล้วก็คันนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้หญิงปรับเพาะปรับไม่ใช่ปรับเบาะนะคะ พับราบให้ดูไว้เนาะว่ารถคันนี้เนี่ยในกรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการขนของที่มันยาวขึ้นนะคะ ก็คือสามารถพับราบเป็นระนาบเดียวกันได้เลยเนาะ อันนี้คือหญิงให้ดูตอนหน้านะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างมากนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างมาก รถคันนี้เนี่ยรับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมทะเบียนสวยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเนาะ นี่นะคะ เมื่อสักครู่ที่หญิงแจ้งว่าหญิงพับเบาะด้านหน้าไว้ให้ดูนะคะ ตอนผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็คือเวลาพับออกมาเนี่ยเบาะมันจะยาวเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถ วางของยาวๆได้เลยนะ แล้วตัวเบาะเองเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ สามารถวางของหนักได้อยู่เนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นม่านบังสัมภาระตอนหลังเนี่ยหากเราไม่ใช้งาน สามารถถอดเก็บไว้ที่บ้านได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีของสำคัญอยู่ในรถ ตัวม่านอันนี้ก็มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะคะ สามารถบังสัมภาระของตอนหลังให้เราได้นะคะ เพื่อเป็นการมั่นใจว่าจะไม่มีใครมาส่องรถเรา แล้วก็มาทุบกระจกรถเรานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมานะคะ รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ย จะน่าสนใจและน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ เราไปฟังราคาพิเศษพร้อมหญิงเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เนี่ยหญิงก็พาไปชมรถครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะ ตั้งอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ วันนี้โปรโมชั่นราคาพิเศษของเรานะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ยังคงสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วหลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ย เราก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้หญิงก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ แต่เหมือนเดิมเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการ จะผ่อนถูกลงกว่านี้นะคะ คุณลูกค้าของเรานะคะ สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ เรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เองเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv แล้วนะคะ ซึ่งเครื่องยนต์ Skyactiv ของ Mazda เนี่ยก็จะทำให้รถคันนี้นะคะ มีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราการเร่งเนี่ยหายห่วงเลยค่ะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่สมรรถนะการขับขี่ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องเรียกว่าเงียบใช้ได้เลยค่ะ เวลาขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ยรับรองว่าเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราเอารถไม่อยู่นะคะ คันนี้ขับดีจริงๆค่ะ และที่สำคัญคุณลูกค้าท่านเดิมเนี่ยเขาดูแลถึงมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดรถคันนี้ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจรถคันนี้ อยากล็อกรถไว้ก่อน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำการล็อกรถแล้วเนี่ย เราจะมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านนะคะ และหลังจากที่ไฟแนนซ์ผ่าน เรามีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนถ้าท่านไหนนะคะ อยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ย ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนะคะ จะห่างจากสองจุดนี้ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ อีกจุดใหญ่ๆก็คือเป็นสายใต้ใหม่นั่นเอง ถ้าสายใต้ใหม่เนี่ยจะห่างจากที่ร้านประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ ถ้าหากท่านไหนกลัวมาไม่ถูกเนี่ย สามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ เป็นชื่อร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองได้เลยนะคะ Google Map เองเนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านของเราเลยเนาะ แล้วก็ซื้อสดไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก่อนที่จะจากลากันไป ท่านไหนที่ชอบรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์เข้าใหม่ แล้วก็สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ กับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย